ไอ้ประเภทครอบครัวที่เห็นเมียฝรั่งเนาะลูกสาวที่อยู่ในต่างแดนนะคะไม่ว่าพี่น้องหรือพ่อแม่ว่าเราไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะเวลากลับเมืองไทยใช้เงินแบบฟ้าๆอยากซื้ออะไรซื้อไปเที่ยวไหนไปซื้อ มันเป็นความสุขที่ช่วง1ปีแต่ละคนกลับเมืองไทยนะคะมามองว่าเงินส่วนนั้นทำไมไม่มาช่วยคนนี้ทำไมไม่ไปช่วยคนนั้นคำถามเหล่านี้ยายจ๋าขอพูดออกจากความรู้สึกที่ ตัวแทนเลยต้องบอกอย่างนั้นนะคะเพราะว่าตัวยายจ๋านี่ไม่มีใครกล้าเมื่อก่อนใหม่ๆเลยเนาะก็จะมีพี่ชายนะคะก็เป็นสิ่งที่เราช่วยเหลือกันแต่จะมีคำหนึ่งมีครั้งหนึ่งคนอื่นจะไม่มีกล้าแต่นิสัยคือปากยายจ๋าเป็นคนที่ตอบพัวไง เมื่อก่อนเลยตั้งแต่มาใหม่ๆ5 6 7 ปีแรกยายจ๋าทำงานร้านอาหารด้วยก็จะเป็นฝ้านะกลับบ้านก็จะไปคลินิก ไอเลเซอร์ฝ้าก็20,000 กว่าอะ ในความรู้สึกแล้วกลับไปเมืองไทยสมัยนู้นเราจะใช้ของที่เมืองไทยเนาะซื้อเวลาเรากลับไป1ปีเนี่ยเราต้องซื้อพวกครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยมาให้ครบเลยเยอะมากครีมก็เป็นหมื่นๆ 20,000เนาะเริ่ม step ของตัวเองว่าแรงเราไหวแล้วซื้อครบปีสามีเขาก็จะไม่นั่นเพราะสมัยนู้นเราเลือกข้าวของใช้ยังไม่เป็นก็จะใช้ของทางเมืองไทยซะมากกว่าแต่จริงๆแล้วของเมืองไทยส่งไปจากเมืองนอก <laughs> มันก็เลยแพงนะคะซื้อจากคลินิกเนาะรักษาฝ้านะคะ ทีนี้มีคำพูดหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะพี่ชายใหญ่โอ้ยเสียดายคักเงินอันจีฝ้าตั้ง20,000 กว่า 27,000นะวันนั้นนะคะแกก็ลงมาด้วยไง โอ้ยไว้ให้อายเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ดีกว่าหนูว่าซั่น จบอย่าจัดชี้หน้าเลยนะ อย่าพูด คำนี้ ชีวิตฉันเป็นคนหาเงิน ฉัน ส่วนให้คือให้ส่วนช่วยคือช่วยส่วนตัวของฉันอย่ามาก้าวก่าย จบ <laughs> อุ้ยไอกระยอกเล่นนะคะนี่คือคำบางครั้งการพูดของเขาในความคิดของเขาก็ไม่ผิดเนาะแต่เพียงแค่เราจะกล้าโต้ตอบให้เขารู้จักอยู่เป็นสัดส่วนของตัวเองไหมไม่ว่าแม่นะ ไม่ว่าพี่ว่าน้องทุกคน ยายจ๋าจะเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่แรกถึงได้บอกว่า เราเหนื่อยเราเป็นคนทำงานเราเป็นคนหาเงินเราควรจะแบ่งส่วนหนึ่งเพื่อไว้ support ตัวเองแต่อย่าหมดตัวเหตุผลคำว่าหมดตัวนะไม่ว่าทุ่มให้กับตัวเองหรือให้กับคนอื่นก็ตามเพราะถ้าถึงณขณะเวลาที่เราสุขภาพไม่ดีไม่มีแรงหาเงินได้เหมือนเดิมแล้วสุดท้ายความแย่ก็จะมาตกที่เรานะคะมันก็เป็นข้อคิดความคิดที่เราควรโต้แย้งกันเนาะกับครอบครัวการที่เราตอบแม่ ว่าพี่ชาย อันนี้ไม่เรียกว่านะยายจ๋าใช้คำว่าตอบพี่ชายคำพูดของเขากล้าที่จะพูดออกมา เราก็ควรกล้าที่จะตอบเหมือนกับการยืมเงินกันและกัน ไม่ว่าพี่ว่าน้องหรือเพื่อนก็ตามเนาะพอยืมเงินไม่ได้ แล้วจะมาเอ่ยว่าหอเวลาไปเที่ยวนี่โอ้โหอย่างเลิศเลยเนาะ นะเขามองแต่ยามเราสบายแต่เวลาเงินที่เขาได้หรือเราเอาไปใช้น่ะมันมาจากไหน มันมาจากการทำงานของเรานะคะเราสู้เป็นปี แล้วงานที่นี่อะอยู่เมืองนอกเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เงินเลยพูดตรงๆ ไม่เหมือนเราอยู่เมืองไทยอะเปรียบเทียบภาพให้ดูนะคะยายจ๋าอยากฝากถึงแม่ๆหรือพี่น้องทางครอบครัวทางไทย อย่าไปพูดคำนี้เลยโดยเด็ดขาด ที่เห็นเมียฝรั่งไปกินข้าวโชว์หรู ไปเที่ยวบ้าง นั่งเรือยอชต์บ้างนะมันเป็นเวลาหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทุกๆวันนะมันเป็นสิ่งที่เขา ต้องการเติมเต็มให้เขาบ้างเป็นเวลา แต่ส่วน save เนี่ยเขา save อยู่แล้วนะ และนึกถึงเพียงแค่ว่าภาระหน้าที่ส่วนที่เขาให้คุณได้นะสำหรับพ่อแม่นะ เนี่ยก็ถือว่าโอเค อย่าได้ลากเอาส่วนนั้น เพื่อที่จะไปถมกิเลสตัวเอง หรือเอาไปถมลูกๆที่อยู่ใกล้ตัวยายจ๋าฝากถึงนะฮะแต่สำหรับตัวยายจ๋ามันไม่เกิดเพราะยายจ๋านิสัย ฟาดมาฟาดกลับกล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะตอบแล้วก็จะไม่มีคำนั้นกลับมาใส่เราอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดปัจจัยอยู่ที่เราว่าเราจะเรียนรู้ให้เขาอยู่ในที่ของเขา อย่างดีอย่างเข้าใจ นะกันเนาะคำพูด จำเป็นไหมต้องกระแทกเราก็ไม่จำเป็นตอบด้วยมีสติทุกคนนะคะแล้วมันก็ยังจะเหลือเนาะยายจ๋ายังใช้ว่าขอบคุณตัวเอง ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจ และยายจ๋าก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเลิศเลอฉันทำได้แค่นี้จริงๆนะมันจะเป็นพลังให้กับตัวเองมากกว่า แล้วแต่ความคิดของคนอื่นนะคะแล้วแต่ความคิดของคนอื่นมันยากที่จะ ไปให้คนคิดแบบนั้นแบบนี้นะแม้กระทั่งพี่น้องเกิดท้องเดียวกันก็ตามนะพอเติบโตขึ้นมาแล้วเขามีชีวิตของเขาเขาก็ สารพัดนะส่วนของเขาถ้าไม่รู้ซะบ้างก็จะดีแก่เรานะคะเพราะว่าปัญหาทุกคนมันมีปัญหาแต่พอปัญหาของเราเราไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน เนาะแล้วก็ไม่มีใครเคยที่จะมาช่วยเราได้ เพราะฉะนั้นความสบายใจมันจะตกอยู่ที่เรา ก็อยู่ที่เราจัดการเองนะคะอ่ะมาพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองการใช้ นะการใช้สอยเงินเงินทองทองนะสำหรับเมียฝรั่งเนาะ ชีวิตคนเราเนี่ยเหนื่อยอยู่เมืองนอก save นะคะประหยัดไปเมืองไทยนี่บอกเลยเหมือนเศรษฐีอันนี้คำนี้จริงๆ <laughs> ไม่ว่ากับพี่กับน้องหรือกับอะไรนะคะเพราะว่าเงินเดือนบ้านเราเท่าไหร่กลับไปทีนี่เดือนหนึ่งหมด 200,000 300,000แต่อย่าลืมว่ามันไม่ได้กินคนเดียวเราไม่ได้กินคนเดียวยายจ๋าถึงพูดเสมอว่าเมียฝรั่งเที่ยวยุโรป เที่ยวยุโรปนะคะ ไม่เปลืองเท่าไปเมืองไทยเนาะอย่างไปเที่ยวสเปนหรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อาหารเย็นหรืออาหารเช้าอมแบดคู่กับโรงแรมสระน้ำที่ท่องเที่ยวเขาจะบุ๊กไปเป็นจอๆแล้วก็แค่สองผัวเมียไม่ได้ยกทั้งตระกูลเพราะฝรั่งถ้าไปทั้งตระกูลก็จ่ายใครจ่ายมันนะคะไม่มีอะไรจะมาแฝงกันเนาะแม้แต่บาทเดียวเขาก็ถอนให้กันแต่ในหัวใจเมียฝรั่งกลับเมืองไทยอยากไปมีความสุขกับครอบครัวกับลูกกับหลานเราพร้อมเปย์ เราพร้อมเปย์อยู่แล้วในส่วนนี้เป็นส่วนที่พวกเราเตรียมพร้อมมันก็เป็นความสุขแต่ไม่อยากให้ในมุมแม่หรือมุมครอบครัวคิดว่าส่วนตรงนั้นน่ะมึงไม่น่าไปเลยนะส่วนตรงนั้นน่ะไม่ควรทำเลยน่าจะเอาตรงนั้นมาตรงนี้ตรงนี้อย่าใช้สมองและใช้ความคิดตรงนี้ มาจัดการลูก ฝากถึง นะ ครอบครัวที่ทำ แม้กระทั่งคำพูดหนึ่งที่ยายจ๋าได้ยินว่า อันนี้อยากทำวิดีโอแยกเนาะ ลูกสี่ กำลังเตรียมตัวจะกลับบ้าน เนาะไม่ได้กลับมานานเพราะลูกเยอะเก็บเงินมาก็นานแล้วก็ส่งเงินกลับบ้านให้พ่อแม่นะคะ พอใช้จ่ายเนาะก็ไม่ถึงกับเวอร์วังอลังการอันนี้นะคะก็เข้าใจความรู้สึกเหมือนกันทั้งสองฝ่ายแต่ว่าความเป็นจริงเนาะลูกสาวบอกว่าปีนี้จะกลับบ้านแต่บอกว่า รวมคิดตามว่าเท่าไหร่ค่าตั๋วเท่าไหร่ นะค่ากินค่าอยากมึงมาเมืองไทยเตรียมเท่าไหร่อันนี้คือคำถามของแม่นะคะ ถ้าเกิดมึงไม่มาได้ไหมเงินจำนวนเนี้ยกูขอ อันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น อย่าทำเลย อย่าทำเลยนะคะทุกคน ความรู้สึกแบบนี้พอได้ยินปั๊บนี่มันจุกกลับมาหาเจ้าของเรื่องเลยนะ เจ้าของเขาเลยนะเราก็เลยบอกว่าถ้าทุกข์แล้วรู้สึกไม่สบายใจรู้แล้วว่าต้นสายปลายเหตุเงินเราไปไม่พอเราก็ไม่ต้องไปหรือไปเที่ยวแต่ลูกกับผัวเลย อยากจะใช้คำนี้แนะนำเขานะ เพราะอะไรอ่ะมันมีปัญหารออยู่ละเหตุการณ์เพราะว่า ตั้งแต่ได้ผัวฝรั่งมาแล้วก็มีลูกมีเต้าเราก็ไม่ได้เข้าเต็มที่แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งเขาดีกว่าชีวิตเราตอนอยู่เมืองไทยด้วยซ้ำนะคะ ที่ได้ช่วยเขาอ่ะเพราะหอบลูกมาจากทางนู้นแล้วก็มามีลูกเพิ่มทางนี้เนาะก็บวกกัน เราก็ทำงานไม่เต็มที่แล้วกระเป๋าเงินใหญ่ก็คือสามีคนเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งยึดติดกอดครอบครัวตัวเองก่อนยิ่งหลักสำคัญคือลูกที่เราเอามาแล้วก็ลูกของเราและก็สามีของเราไม่ได้ผิดอะไร เที่ยวยุโรปประหยัดกว่าไปเมืองไทยความรู้สึกอยากกลับเมืองไทยเนี่ยเมียฝรั่งทุกคนเนี่ยอยากไปหาครอบครัวอยากไปมีความสุขอยากไปเห็นหน้าตา นะกินข้าวร่วมกันนะคะแค่นั้นจริงๆในจุดปัจจัยเรายอมเสียเราพร้อมอยู่แล้วถ้าเราไปนะแต่ถ้าจะให้เหลือเผื่อแผ่จนแจกจ่าย มันจะเอาไหนมามีพี่น้องขาอยู่นี่ก็กิน แถมอยู่นี่ก็ต้องส่งทางเมืองไทยนะคะหลายๆคนเนาะ คิดดูพินิจพิจารณานะคะเนาะด้วยเหตุและผลความเป็นจริงอะ สรุปแล้ว นะทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่มันจะไม่บานปลาย หรือเราจะทำให้ เราควบคุมได้ก็คือเมียฝรั่งทุกคนพวกเราทุกคนต้องเป็นคนกำหนด นะคะอย่าให้คนอื่นมากำหนดกฎเกณฑ์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นมันก็เป็นแค่เพียงมุมของเขาไม่ผิดที่เขาจะพูดแต่ถ้าเราให้ไม่ได้เราก็เคลียร์ไปทีละข้ออย่าเก็บอย่าเก็บอย่าเก็บ ไว้ในหัวใจของเราเพราะมันจะสร้างความทุกข์กดดันกดดัน นะเก็บแล้วให้เก็บแล้วทำตามปากเขาสุดท้ายแรงเราไม่ถึง เราตุยค่ะตุยคนเดียว ความดีก็ไม่มีสุดท้ายจบ ทะเลาะกันก็ยิ่งรุนแรงสู้ดีข้อต่อข้อตอบแล้วจบยังมีกันและกันเหมือนผัวเมีย ทะเลาะกันไปวันๆนะแก้ไขทีละข้อ เคลียร์กันเพื่ออยู่ด้วยกันได้นะข้อนี้ได้อ่ะโอเคขอบคุณข้อนี้ไม่ได้โอเคเฉลี่ยเตะทิ้งไปนะนี่แหละมันก็แค่นี้แหละชีวิตพี่น้องคะ พูดง่ายเนาะทำยาก ลองทำดู ครั้งแรกแหละที่ยากแต่พอเราทำได้แล้วเราจะกล้าและเราก็จะสบายใจและเราก็จะได้ความเกรงใจจากครอบครัวไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องและทุกคนลองทำดูนะคะ ไปละ